สวัสดีค่ะ พบกับช่องโควิดฟาร์มในรอบหลายเดือนนะคะ คลิปแรกเฮาได้เว้าถึงการงบประมาณในการทำคอกนะคะ มาคลิปนี้เดี๋ยวสิพามาอัปเดตนิดๆหน่อยๆพบปะกันบ่โดนนะคะ อันนี้นะคะเป็นโตที่ซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้กำลังตั้งท้อง อีกสักประมาณมกราก็น่าจะคลอดแล้วนะคะ นี่ตัวนี้ อันนี้ผสม FK31 นะคะ อีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวแรกนะคะ อันนี้ตัวแรกที่ซื้อมานะคะ ตัวนี้ออกลูกไปแล้วนะคะ ลูกมันได้เดือนเศษๆนะคะ ตัวใหญ่แข็งแรงดีค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าลูกมันอยู่ไส มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ค่ะ อันนี้คือลูกตัวแรกนะคะ สีเข้มขาใหญ่ดีคือกันนะคะ คลิปนี้ก็สิเป็นการอัปเดตพูดคุยพบปะเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ อีกมกราก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ เพิ่นเป็นงัวแม่สาวค่ะ ก็เลยท้องก็เลยอาจจะดูบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะคะ ตัวนี้สำหรับช่วงนี้นะคะก็สิเป็นช่วงที่เป็นแบบว่าโรคระบาดนะคะ ก็เลยบ่ทันได้เอาออกจากคอกนะคะ ฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อย 2 ตัวนี้ การทำความสะอาดคอกก็คือต้องกวาดโรยปูนขาวตลอด ให้สะอาดให้คอกแห้งตลอดค่ะ ช่วงนี้สิบ่ทันได้เอาออก เพราะว่าโรคเราก็ย้านมันมากับลมมากับนกประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สิเห็นว่าคอกเราสิให้แดดส่องเข้ามาพร้อมนะคะ ให้มันแห้งบ่ให้มันเปียก นี่ค่ะ สองตัวนี้แม่ลูกนะคะ เพิ่งออกมาได้เดือนเศษๆกำลังมึน ลูกมันแข็งแรงดีค่ะ ตัวนี้สีเข้ม แต่ว่าแม่มันส่งลูกดีนะคะ ลูกมันก่อนหน้านี้สิเป็นตัวผู้นะคะ สีดำเข้มเลยนะคะสำหรับแม่นี้ ด้านหลังก็สิเป็นหญ้านะคะ ช่วงนี้สิหน้าแล้งมันก็สิขึ้นยากจักหน่อยนะคะ แต่ก็พอได้อยู่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นการพูดคุย เดี๋ยวเราสิมาอัปเดตวิธีการสังเกต เวลางัวมันสิออกลูก มันสิคลอด มันสิมีอาการแบบใด ให้เราสังเกตแบบใดนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ตอนมันสิใกล้ๆสิออกลูกเนี่ย มันก็สิมีอาการที่สังเกตได้ชัดเลย ที่เราสามารถสังเกตได้ ว่าเราสิสังเกตจากหม่องใดแน่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันในคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ก็พูดคุย เยี่ยมชมนะคะ ช่วงนี้มีอยู่สามโตค่ะ ในคอกมีอยู่สามโต เดี๋ยวเราสิรอสมาชิกใหม่จากตัวนี้นะคะ รอสมาชิกใหม่จากตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ